มีต้นกำเนิดจากยอดเขาโมโกจู ทางตอนใต้ของเทือกเขาถนนธงชัย ในเขตจังหวัดกำแพงเพชร ไหลผ่านนครสวรรค์เข้าสู่อุทัยธานี มีความยาวตลอดลำน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ลำน้ำสายนี้มีชื่อเรียกขานต่างกันไปในแต่ละช่วง และช่วงที่สายน้ำไหลผ่าน ทั้งคลองแม่เล่ แม่วง แม่น้ำวังม้า แม่น้ำแควตากแดด และช่วงที่ไหลผ่านตัวเมืองอุทัยธานี จนไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีความยาวราว ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เป็นที่รู้จักกันในชื่อ แม่น้ำสกากรัง หรือบ้างก็เรียก แม่น้ำสองสี ตามลักษณะของสายน้ำ แม่น้ำสกากรัง หนึ่งปีจะมีสองสี ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายนนั้น แม่น้ำจะมีสีเขียวใส และในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สีของแม่น้ำจะขุ่น ซึ่งช่วงที่แม่น้ำสกากรังใส จะเป็นช่วงที่แม่น้ำมีความสวยงามมาก และเมื่อแม่น้ำสกากรังกับแม่น้ำเจ้าพระยาบรรจบกัน ก็จะทำให้แม่น้ำนั้นมีสองสี เรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่บอกผ่านกันปากต่อปากว่า ดินแดงแถบนี้ เดิมทีเดียวนั้นมีต้นสแกอยู่มากมาย เมื่อพ่อค้าล่องเรือผ่านไปมา ก็จะรู้ได้ว่ามาถึงบ้านสแกกรังแล้ว โดยเฉพาะช่วงเดือนยี่ถึงเดือนสาม ยามที่ดอกสแกเล็กๆ ช่อยาวห้อยย้อยเรียงรายสองฝั่งน้ำ บ้างก็ว่ามีสแกต้นใหญ่อยู่กลางหมู่บ้าน จึงได้ชื่อว่าบ้านสแกกลาง ต่อมาจึงได้เพี้ยนเป็นสแกกรังตามสำเนียงของพ่อค้าชาวจีน แต่บ้างก็ว่าแถบนี้มีฝูงช้างมากมาย เมื่อช้างพากันลงมากินน้ำในแม่น้ำ ตอนกลับขึ้นฝั่งต้นสแกจะติดเกรอะกรังตามตัว อันเป็นที่มาของคำเรียกขาน สแกกรัง ในอดีต ลำน้ำสแกกรังสายนี้ถือเป็นเส้นทางสัญจรที่เชื่อมโยงผู้คนต่างชาติ ต่างถิ่น ให้มาพบเจอและดำเนินกิจกรรมการแลกเปลี่ยน ทั้งข้าวปลาอาหาร ผลผลิตต่างๆ รวมไปถึงวัฒนธรรมที่แตกต่าง โดยมีบ้านสแกกรังเป็นเมืองท่า ทำให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผู้คนและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ ก่อกำเนิดเรื่องราวที่มีสีสันมากมาย โดยมีสายน้ำเป็นเสมือนบันทึกเล่มโตที่เก็บเรื่องราวที่ผันผ่านไปตามกาลเวลา วันนี้ อุทัยธานียังคงมนต์เสน่ห์แห่งความสุข สงบ และความหลากหลายของวิถีชีวิตของผู้คน ทั้งเชื้อสายไทย จีน ลาว หรือชนเผ่าอย่างชาวลาวครั่ง และกะเหรี่ยงโป วิถีชีวิตชาวเรือนแพ ชุมชนชาวจีน และตลาดเช้าอันแสนอบอุ่น ชาวสวนบนเกาะเทโพ แม้จะต่างวิถีต่างวัฒนธรรม แต่ก็ยังผสมกลมกลืน เป็นเอกลักษณ์อันเป็นมนต์ขลังสำหรับผู้มาเยี่ยมเยือน ดังคำกล่าวของชาวอุทัยที่ว่า ถึงอุทัยไม่ต้องอุทธรค่ำแล้วก็นอนที่เมืองอุทัย แม้นใครได้ดำน้ำสามผุดคงไม่หลุดไปจากอุทัย ซึ่งบอกเป็นในว่าผู้ได้มาอยู่มาเยือนอุทัยธานีแล้ว ไม่แคล้วต้องหลงเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้ จนไม่อยากจะย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นเลย นั่นคือความสุขที่ได้จากวิถีชีวิตที่เรียบง่าย พอเพียงและงดงาม
สมัยก่อนที่การเดินทางจะลำบากนะจะไปไหนไปไหนต้องรีบไปรีบมามืดค่ำแล้วไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีเรือใบนะถนนสมัยนี้รถยนต์ก็ออกได้หมดแล้วนะ ก่อนนี้ไม่ได้จะต้องรีบไปรีบมา นี้สะดวกรวดเร็วแล้วมืดค่ำไงก็กลับได้ ก่อนนี้ไม่ได้จะต้องรีบไปรีบมา ด้านซ้ายมือที่เราผ่านอยู่ขณะนี้ด้านซ้ายมือนี่คือเกาะเทโพเกาะน้ำจืดที่ใหญ่สุดในประเทศไทย ด้านซ้ายมือที่เราผ่านอยู่นี่คือเกาะนะเกาะเทโพ ปัจจุบันนี้มีชาวบ้านอยู่บนนี้สามตำบลนะ ที่ล่องมาได้แค่ปลายๆเกาะแล้วจากวัดออกมาสี่กิโลได้แค่ช่วงท้ายเกาะนะ ตอนนี้มีชาวบ้านอยู่บนสามสามตำบลนะตั้งแต่ตำบลหาดตะโนเกาะเทโพตำบลท่าซุงตอนปลายนะ รถยนต์เข้าออกได้ทุกชนิดนะมีสะพานข้าม ในอนาคตนี้ใกล้ๆวัดก็มีจุดในสะพานข้ามมาที่เกาะนี้ใกล้ๆวัดในอนาคตนี้ อยากจะเลี้ยงปลากันนะที่นี่ปลาแรดขึ้นชื่อนะของแม่น้ำสแกกรัง แต่มาหน้านี้น้ำจะขุ่นๆหน่อยแล้วถ้ามาช่วงประมาณต้นปีถึงกลางปีที่ผ่านมาน้ำจะใสนะสีเขียวใสไม่ขุ่นแบบนี้นะ
ปลาแรด อร่อยไหมจะบอกขอบอก
ถ้ามาหน้านี้ก็จะขุ่นหน่อยในช่วงปลายฝน เพราะน้ำป่าไหลหลากออกมา